สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map วันพีช map ใหม่นะครับ น่าจะใหม่ล่าสุดแล้วมั้ง หรือไม่ก็อาจจะเป็น map เก่าที่อยู่มาได้เดือน 2 เดือนนะ เพราะผมไม่เคยเห็นนะ map นี้นะครับเจ้าของ map เขาก็ เคยสร้างมาแล้วนะครับหลาย map เหมือนกันแต่ เป็น map วันพีชนี่แหละ แต่รู้สึกว่าจะเจ๊งนะประมาณ 2-3 map นะ ผมจำได้นะครับ แต่ map นี้ดูท่าน่าจะรุ่งนะครับ คนเล่นเป็นหมื่นเลยผมเลยเข้ามาดูนะ ภาพกราฟิกสวยใช้ได้นะครับ อันนี้กูเปิดอะไรไว้เนี่ย อ๋อ เปิด ไหนดูดิ มีอะไรบ้างในนี้ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตั้งค่าเดิมๆนะ อันนี้ status นะครับ status เวลาจะฟาร์ม status เราก็แค่ชกอากาศไปนะครับ <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับ ชกอากาศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้เจ้าเวนนี่คืออะไร map นี้นะครับ ดูขนาด อู้ค่าหัว636 ล้านเลยเหรอ นั่นค่าหัวเหรอเนี่ย ไม่จริงใช่หรือไม่ ไม่มี support ภาษาไทยนะ มันไม่ใช่ map คนไทย เราก็ไปมั่วซั่วไป โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ shop ช่างหัว shop มัน อันนี้เราค่าหัวคือ0นะครับ ตอนนี้ผม ผู้เล่นใหม่เนาะ เพิ่งมาเล่น คงจะตามหลังชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ทัน อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือ random ผลเหรอ ว้าว เฮ้ย แต่ก็ แพงเอาเรื่องอยู่นะ 1,000 Robux หรือไม่ก็225 ล้าน เช็ดเข้เงินมึงหาง่ายหรือหายากเนี่ย no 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 ไอสัตว์ ไม่มีตังมานั่ง random เห็นไหมล่ะ 25 ล้านนะในการสุ่มผล1ผลนะ เท่ากับว่าแม่งมีค่ามหาศาลยิ่งนัก อันนี้อะไรกล่องสมบัติเปิดได้ปะ เปิดได้ ได้เท่าไหร่ อู้ ได้มาเป็นพันเลยวะ อันนี้คืออะไร remove กับ อันนี้คือ อ๋อ นี่น่าเป็นการ remove นะ error อยู่แล้วเรากูมีตังค์อยู่ 1,700 มึงใช้ remove 5,000 เลย เอ้ย 50,000 แหม ไม่มี อ๋อ มีอยู่กระโดด2ชั้น แต่กดค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะมันใช้ไอ้นี่นะ มานา มันมีมานาด้วย เวลาอยากเพิ่มมานาก็ง่ายๆนะครับ กดพุ่งไปเรื่อยๆ พุ่งไปข้างหน้า วิธีการพุ่งนะครับก็คือ W 2 ครั้งนะ อย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ตัว D ตัว A ตัว S 2 ครั้งได้หมดเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยเกิดเป็นสายจูก็น่าจะเล่นได้อยู่ แล้วไอ้เกาะเวนนี่มันฟาร์มเวลไงวะ หรือว่าเกมนี้ไม่มีเลเวล แบบว่าเดินเข้าไป สุ่มสี่สุ่มห้าได้เลยอะไรแบบนี้เหรอ จะบ้าเหรอ ไม่เคยเจอวันพีชที่ไม่มีเก็บเลเวลอะ ไม่มีจริงดิ จะว่าไปผมก็ไม่เห็นหลอดเลเวลเลยนะ คุณผู้ชมเห็นไหม ผมไม่เห็นนะหลอดเลเวล เอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง อันนี้อะไรอะ อ๋อ อันนี้ น่าเป็นเกี่ยว กับอะไรก็ไม่รู้ quest ให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไร ปิดไป ไหนวะ ไม่มีให้เราเก็บเวลจริงนะ ไอ้กล่องนี้รู้สึกว่าจะ drop เรื่อยๆด้วย แป๊บเดียว drop เลยนะกล่อง เพราะเราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้เอง เฮ้หรือว่าเกาะนี้มันไม่ใช่นั่นเกาะลอยฟ้านะ โอ้ แสดงว่าเราต้องไปเกาะนู้น เราต้องไปดูเกาะนู้น อันนี้มัน set spawn หน่อยแล้ว เอาละ แล้วเราจะไปเกาะนู้นยังไง เรือ กดไปที่การซื้อเรือ ซื้อเรือมาหนึ่งลำ อ่ะ และ spawn เรือไงวะ นี่ปะ อ๋อ ว่ายน้ำได้แบบนี้ แต่ถ้ามีผลแล้วน่าจะว่ายไม่ได้ละ ไหนเรามาดูเรือ เรือขับยากขับง่าย ก็ได้อยู่อะ โอ้ ความเร็วแค่นี้เองอะ กำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วต่ำ ต่ำเกิน โอ้ แสงมันจ้าเสียเกิน แหม จำไม่ได้แล้วคำพูดลืมไปแล้ว เอ้ย อันนั้นอะไรอะ อะไรกระเด็นน่ะตรงนั้นน่ะ น่ากลัวยิ่งนัก <laughs> โอ้โห โอ้โห ผู้มีพลัง สายไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เราจะไปดูข้างหน้าเรานะครับ ผมว่าการเก็บเลเวลของเกมนี้เป็นการเก็บเลเวลรูปแบบของอันนี้นะครับ status มากกว่านะครับ การเก็บเลเวลนะ ก็มีผล มีฮาคิ มีปืน มีปืนด้วยเหรอวะ เกมแบบนี้ มีดาบ มีป้องกันนะ ป้องกันนี่เราต้องไปโดนส้นตีนนะ ถึงเราจะได้ <laughs> เฮ้ย เราต้องไปหาตีน แสดงว่ามันต้องมีมอน แหม ไม่มีหรอกวันพีชที่ไม่มีมอนนะ ผมไม่รู้จัก มันยังไงต้องมีคลิปมีมอนให้เราตีมั่งแหละ จะว่าไปทำไมกูมาขนาดนี้แล้วไม่เจอมอนสักตัวเลย คิดไปเองอะ เดี๋ยวก็เจอ จริงไหมคุณผู้ชม คิดไปเองทั้งนั้น พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว กด shift lock ได้นะแบบนี้ ใช้ shift lock ได้ กด control เป็นการวิ่งนะครับ เดิมๆเลย ไม่มีจริงวะ ทำไปเล่นนะแม่ ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นแล้วนะ มันแปลกประหลาดมากที่ไม่มีมอน เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนั่นไงมอนโอ้ยกูคิดว่าจะ ไม่เจอมอนซะแล้ว อย่างแรกเลยมอนตรงนี้มันเลเวลเท่าไหร่และมันมี set spawn ให้เราหรือไม่ อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยและชะงักนะ เป็นโจรสลัดเลเวล โอ้โหโหโหแม่ แม่งต่อยกูครึ่งหลอดเลยสัตว์ โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวโอ้โหโหแม่งต่อยกูครึ่งหลอดเลย มันจะไปสู้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้แต่มันเล่นต่อยทีนี่ defense เราขึ้นมาหน่อยนึงไอ้นี่อะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่ท่อนไม้ท่อนไม้ โอ้โห ไอ้ด้านบนนี่น่าจะมีบอสขึ้นไปดูสักแป๊บหนึ่ง ขอแค่ แวบเดียวเท่านั้น ว่ามันจะเป็นบอสตัวไหนอันนี้เป็นเกาะโจรสลัด อ๋อไม่มีบอสเหรอ โอ้แสดงว่าเรา คิดผิดมาโดยตลอดสินะ มันต้องมีผู้ใหญ่ใจดีสักคนหนึ่งสิที่เขาจะเอาผลปีศาจมาให้เราฟรีๆอ่ะ Spin random fruit อันนี้ ไม่มีไม่ต้องถามนะไม่มี Robux พอดีว่า ยังไม่ได้เติมนะ เคยเติมแล้วแหละแต่ไปเปใน map อื่นนะ map นี้มันมาทีหลังอ่ะเพิ่งมาเห็น เอาแบบนี้มาก่อนนะผมบอกเลย หมดกับแบบนี้ไปน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันเพื่อจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันสนุกสนานนะครับ อยู่ไหนวะ ไม่มี set spawn ให้กูจริงสิ มึงรู้ไหมว่าการจะเดินทางมานี่มันไกลสักแค่ไหนกันเชียวอะฮะ quest เริ่มต้นก็ให้ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ๋อนั่นไงน่าจะเป็น spawn โอ้โห spawn มึงอยู่โคตร โคตรน่าเกลียดน่ากลัว เชี่ยเลย เฮ้ยนั่นอ๋อ ผลฟีนิกซ์ ไม่ใช่ผลปีศาจด้วย ไม่ใช่ผลปีศาจหรอกแต่ไม่คนใช้พลังฟีนิกซ์ในการบินมาแหละ แล้วก็บินไปนู่นแหละมั้ง เกาะนี้ผมไม่รู้นะว่ามัน มอนเวลต่ำสุดมันเวลอะไรแต่ค่าหัวมอนแม่ง60เลยนะ60ทั้งนั้นเลยนะค่าหัวทำเป็นเล่นไป แต่ก่อนเริ่มต้นเรายังไม่เห็นมอนมาให้เราตีเลยสักตัวหนึ่งผมเลยไม่เข้าใจว่า มันมีมอนให้กูไหม set spawn ได้ อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเวลาเราเหนื่อยนะครับในเกมนี้เราจะไม่สามารถเล่นนี่ได้เลยขยับตัวได้เลยนะเพราะฉะนั้น Energy ถือว่าจำเป็นอย่างมาก ทางที่ดีนะครับเราควรปั๊มไว้เยอะๆนี่นะครับ Energy ตรงนี้เราควรปั๊มไว้เยอะๆยิ่งปั๊มเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับ เหมือนว่าตอน PVP น่าจะ เป็นการ PVP ที่ง่าย กดรับ อู้ได้ 30,000 เลยเหรอ 30 ตัวแม่มึงตาย เชี่ย 30 ตัว 30,000 <laughs> อุตส่าห์ดีใจคิดว่าได้ตั้ง 30,000 แม่ง 30 ตัว ตัวเดียวก็น่าจะเหนื่อยสำหรับเราแล้วนะ เพราะว่าเราแทบจะไม่มี defense เลยนะ เรานั่งเปิดเมนู status ดูได้นะ ถ้าเกิดกลัวว่าจะไม่ ถ้าเกิดไม่กลัวมันจะรกกันนะ แบบนี้ แล้วเราก็สามารถใช้งานได้ โอ้โห แม่งต่อยกูทีสองที โอ้โห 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 ใจเย็น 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 เย็น เย็นไว้ เย็นไว้ เฮ้ย เราสามารถใช้สูตรจุกได้นี่หว่า ถอยหลังไปเรื่อย แล้วก็ต่อย แม่งต่อยกูทีเดียวดับไปเลย <laughs> แต่ผมไม่เห็นก่อนเริ่มต้นมันมีมอนอะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เราก็สำรวจมาแล้ว หรือว่ามันมีแต่ว่ามันไอ้นี่ มันหมกเม็ดให้เราไป หามอนที่อื่นเปล่า อันนี้ไม่แน่ อันนี้ไม่ชัวร์ defense เรา up defense up รัวๆเลยตอนนี้ แม่งต่อยกู defense up เลย โอเคก็ตัวเดียวยังล้มไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาฟาร์มตัวนี้ตัวเดียวพอ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มเองแล้วกันนะ เพราะว่า ดูคลิปน่าจะยาวน่าดู ไม่ใช่แค่กูคนเดียวที่คิด <laughs> คนที่มาเล่นใหม่น่าจะคิดเหมือนกันนะ ว่าแม่งไม่มีมอนให้เราฟาร์มตรงเกาะแรกดู ดูมันอยู่ใน อยู่ข้างๆกันเลย มอนตัวนี้ของข้าใครอย่าแตะ ไม่มีใครสามารถแตะมอนตัวนี้ได้นอกจากข้าผู้นี้ผู้เดียว โอ้โห defense เราแค่เวล2เองอะ ฮึบ ขึ้นไม่ยากนะ ขึ้นจากตรงนี้ อัพรัวๆจังหวะเนี้ย ตัวเดียวพอแล้ว คลิปเนี้ย ตัวเดียวพอแล้ว ได้ตัวเดียวก็สะใจพอแล้ว ค่าหัวขึ้นง่ายดีวะ ไม่แปลกใจเลยที่มีคนค่าหัวเป็นร้อย เป็นร้อยล้าน เป็นเกือบพันล้าน ไม่แปลกใจเลย โอเคนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วมาเล่นด้วยกันนะ ใครที่อยากเจอผมก็ หาดูแล้วกัน เซิร์ฟไม่เยอะ เป็นร้อยกว่าเซิร์ฟเท่านั้นเอง เจอก็เจอไป ไม่เจอก็ถือว่า ดวงดีไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย